ประเสริฐการครับ
เอาแล้วครับ ยกที่แล้วว่าเข้มข้นแล้วครับยกนี้จะเข้มข้นยิ่งกว่าครับ เปิดเกมบุกเต็มที่โอ้โห โดนซ้ายก้านคอครับโดนศอกซ้ายครับซ้ายซ้ายครับหมัดมาโอ้โหทนอดทนใช้ได้ครับเสมอไหนหรือว่าพันมงคลครับ ไม่ยอมง่ายๆเลยนะครับ โอ้โดนศอกเมื่อสักครู่นี้สุดเลยครับ แต่หัวใจนั้น 1,000,000% อยู่แล้วครับ
แม่จังหวะโดนเขาเต็มข้อเลยนะครับก้านคอนะครับแม่ ทางด้านของพันมงคลนี่เพลินหดคอนิดนึงนะครับมันก็เลยไม่โดนนะครับแม่โดนไปทีนะครับแม่ที่ขมับ โอ้ยบุกเข้าไปครับแม่พันมงคลนี่ครับตื้อสะบัดช่อเลยเอ้าวัดกันที่ภูมิต้านทานแล้วครับเกมยกที่3
ดื้อดีอยู่แล้วนะครับ เตี้ยล่ำนะครับและคอสั้นด้วยครับอย่างที่คุณเป๊กกี้เรียนไปครับแข้งขวาเนี่ยครับแข้งขวามัดขวาครับดื้อดีอยู่แล้วนะครับทางด้านของพันมงคล ต้องบอกว่าแต่ละช็อตแต่ละช็อตเสียวไส้ครับเอาละครับแม่แข้งซ้ายครับ ต้องบังให้ได้ครับแข้งซ้ายของเพชรโชคชัยที่ผ่านมาเพชรโชคชัยยังไม่โดนหนักๆนะครับอ้าวศอกมาโอ้โหต้องบอกว่าหัวใจแทบหล่นมาอยู่ตาตุ่มเลยครับพี่พิเชษ
นั่นสิครับ หล่นไม่หล่นหลับไม่หลับแล้วใครจะหล่นใครจะหลับครับ ครับช่วงเวลาเมื่อสักครู่นี้โดนซ้ายครับ ซ้ายก้านคอโดนศอก แม่แต่ว่าหัวใจครับ พันมงคลนี่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะครับนักชกรุ่นพี่ เสมอไหนพออ่างทองครับนี่ครับต่อยท้อง แม่ สไตล์การชกของคนนี้ครับไม่ต้องห่วงครับ พันมงคลถึงตัว อยู่ที่ว่านี่นะครับ ฝ่ายแดงโดนจะทนไหวหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับคำถามอยู่ที่ตรงนี้ครับคุณเป๊กกี้
มาดิวครับจะสอบเป็นยอดมวยจะเป็นมวยเอกนะครับต้องสอบผ่านนะครับโอ้โหนี่คือด่านนรกเลยทีเดียวนะครับพันมงคลหรือเสมอไหนแม่ซ้ายครับ มา ดูครับปักด้วยศอกนะครับมาดูเกมของเพชรโชคชัย ทีมงานของคุณบุญสมขันมั่นนะครับ4 วิน 4 วินมาแล้วนะครับมาไม่ว่าจะเป็นฤทธาลำน้ำโขงหรือกระทั่งเหล็กก้าเพชรโชคชัยมาเขาเรียกว่าได้มาเพราะต้องช่วยครับต้องช่วย
โอ้โหนะครับเจอยันล้มทั้งยืนเลยครับทางด้านของพันมงคลหรือว่าเสมอไหนครับ เพชรโชคชัยวันนี้เล่นของสูงเลยครับ สายก้านคอครับ แต่ว่ายังปิดเกมไม่ได้ครับช่วงท้ายๆปลายยกเอาละครับขยับเข้าไปพันมงคล เตะขาเจาะยางวงใน ไล่แขนนะครับไล่แขนวงในตีไม่ได้ครับแต่งนานกรรมการแยกออกมาครับช่วงท้ายๆปลายยกที่3ครับพี่พิเชษ
ออกมาดูนอกกันต่อครับขวามาครับได้มาหนึ่งดอก ช่วงท้ายปลายยก3จะมีอะไรเด็ดๆหรือเปล่าครับพันมงคลต่อยท้อง ได้ทีเดียวครับโดนล็อกไว้อีกครับ เอาละครับเดี๋ยวมาตามลุ้นกัน
แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมรายการมวยนัดดีนัดยิ่งใหญ่ครับมวยไทยพันธมิตรในวันจันทร์ที่28สิงหาคมนี้ครับโจโจ้กับเสือภูมิเหนือธรณีขยี้กับเพชรกิติเพชรน้ำเอกกับสิงห์ดำครับอีคิวซังกับรักภูหลวงนะครับวันพเด็จเกียรติเขาน้อยเจอกับเพชรคฤหาสน์ป่าไพลีขยี้กับจงอางดำพันโทโม่กับทางด้านของแสนเพชรแล้วก็ยอดเพชรเอกกับลูกคนเหนือนะครับปิดท้ายด้วยจักริด ยุทธสุราชนะครับกับทางด้านของน็อตใหม่วออุราชาครับ
โอ้โหสุดยอดแล้วครับจากกิจเจอกับน็อตใหม่จากเพชรยินดีนะครับขอบคุณด้วยครับ นักมวยของเสียฟิวบนเวทีร้อนไหม แม่ลูกนี้มันจังหวะลอยๆครับมาเดินหมดเต็มๆครับแม่แต่ว่านั่นแหละครับทำให้ตอนนี้ท่านรองครับท่านรองเฮกันกระหึ่มเลยครับ
มา
ปลุกเสียงเฮมาแล้วนะครับเอาละครับบรรยากาศวุ่นวายแล้วพันมงคลหมัดซ้าย
ไปดูครับโอ้จังหวะนะครับบล็อกไว้ครับบล็อกไว้แม่ดูครับเอาจังหวะเบียดครับแทงซ้ายระวังครับตอนนี้แม่เพชรโชคชัยครับตั้งลำเลยครับตั้งกำแพงหน้าไว้ก่อนครับ
ฝุ่นตลบแล้วนะครับร้อนระอุเลยครับอ้าวแข้งซ้ายหยุดได้ไม่ได้ครับโอ้ยเตะทางด้านของเสมอไหนครับเอียงไปเลยครับ กระโดดโยนเข่าลอยใส่ครับทางด้านเสมอไหนหรือว่าพันมงคลนะครับ ออกมาฮึดแล้วครับช่วงนาทีแรกของยกที่4ครับ ตอนนี้ฝุ่นตลบแล้วครับพี่พิเชษ
ได้เฮได้เสียวได้ไซครับ ฝุ่นตลบต่อยท้องแม่ หมัดศอกมา ลงเอาลงล่างครับ สู้ยิบตาครับวันนี้แม่สู้ได้ใจครับพันมงคล ตบด้วยฮุกซ้าย แต่ว่าเพชรโชคชัยก็ยังแข็งอยู่ครับ แม่ปกตินี่บางคนบอกว่าน่าจะไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ ดีขึ้นเรื่อยๆครับการทำมวยของ BS มวยไทยยิมนะครับ แข็งแกร่งทีเดียวนะครับ อ่ะพันมงคลขวาหมัด ท้องเอามาคัด ไล่แขนมา กดศอกทีหนึ่ง โอ้นี่ครับ ชาวต่างชาตินี่ร้องโฮ่โฮ่ด้านหลังนี่เลยครับ
มาหมัดเดียวแข้งเดียวนะครับดูของพันมงคลนะครับตอนนี้เพชรโชคชัยครับต้องคุมเกมให้ได้นะครับดักแทงซ้ายครับเอาโต้ไปครับไม่ต้องหนีแล้วครับดักแทงซ้ายกดไว้ มาในช่วงท้ายเกมนะครับนาทีนี้ลุ้นระทึกเลยทีเดียวมาทีม BS มวยไทยนะครับโอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องนะครับเอาดักซ้ายดักแทงครับสวยๆแทงซ้ายมาดูครับ
โอ้นาทีเดียวก็เสียวได้ครับแข้งซ้ายอัดคืนไปครับ พยายามจะเนี่ยครับเบรกการเดินของพันมงคลแล้วครับ สุดๆไปเลยครับคู่ไฮไลท์ของมวยไทยพลังใหม่ในวันนี้ครับขยับเดินต่อ พันมงคลหรือว่าเจ้าเสมอไหนเนี่ยครับอัปคัตหมัดขวา เหลืออย่างเดียวเท่านั้นแหละครับตอนนี้ยังไม่สามารถกล่อมทางด้านของเนี่ยครับเพชรโชคชัยให้ร่วงลงไปกรรมการนับได้ครับ
มาทะเลย่อมมีคลื่นนะครับทะเลย่อมมีคลื่นอ้าวโหยแม่มาแบบบึ้มบึ้มเลยทีเดียวพันมงคลในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับมาลุ้นระทึกนี่คือคู่เอกศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับหมดยกที่4ครับเดี๋ยวตามกัน
ทุกวันพุธ ไม่สร้างความผิดหวังให้กับท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้องแฟนมวยครับ เอาละครับบนเวที3นาทีสุดท้ายเอาอีกแล้วครับ เนี่ยครับทางด้านของเพชรโชคชัยครับเกือบเสียหายไปครับ กรรมการธงชัยเข้าไปขวางไว้ได้ทันเอาละครับเตะขาเจาะยางครับ
แม่เก่าเหลือเกินนะครับแม่ พันมงคลนะครับ บุกเข้ามาเตะขาก่อนนะครับต่อยหมัดต่อยอัปเปอร์คัตนะครับ มาดูครับเพชรโชคชัยครับโอกาสมีแค่ครั้งเดียวนะครับมาวูบไปแล้วอย่าทำให้โอกาสนั้นผิดหวังนะครับมาทีมงาน BS มวยไทยมาสังเขาเรียกว่าสรรสร้างนะครับ มาตอนนี้ทีมงานคุณบุญสมคำมั่นครับยืนตัวเก่งเลยทีเดียวครับ
<laughs> ยืนตัวเก่งครับแต่ว่าหน้าตานี่ยังมีรอยยิ้มอยู่นะครับเพราะว่า เพชรโชคชัยยังคุมสถานการณ์เอาไว้ได้นะครับ
หัวหน้าคณะเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างทั้งคู่เลยพี่พิเชษ
ยังไม่ แม่มาปะทะกันเลยครับบนเวทีครับ กิจการเจริญรุ่งเรืองครับนี่ครับ ทำมวยออกมาแบบนี้ขวางหน้าไว้ต่อยไม่ได้ครับเพชรโชคชัยล็อกไว้เลยครับ แม่ว่าดูว่าเพชรโชคชัยช่วงหลังๆนี่ความทนทานจะมากขึ้นนะครับ
จังหวะก็มีเสียวไปเสียวมานะครับเอาในช่วงของผ่านไปนาทีแรกนะครับนาทีครึ่ง เหลือนาทีครึ่งสุดท้ายนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับ มาเดี๋ยวดูครับติดตามชมนะครับ มาดูครับอ้าวนี่ครับมาดูจังหวะเสียบซ้ายนะครับของเพชรโชคชัย มาตอนนี้ครับมาเราเตรียมส่งทีมงานของเราไปแล้วนะครับคุณแจ๊สธรรมราชครับคุณแจ๊สธรรมราชไปนะครับ อ้าวนี่ครับเตะขาไปอีกทีนึง ทีมนะครับเพชรโชคชัย ตั้งรับไว้นะครับในช่วงท้ายเกมโอ้ย มันยังมีเสียวอยู่นะครับ
อัปคัดขวาครับแม่ เรียกว่าหมัดสอยดาวครับ อ่ะ อีกเกือบ1 นาทีครับ แม่เชียร์ไหนก็เสียวครับเชียร์ไหนก็ได้ลุ้นครับเชียร์น้ำเงิน พันมงคลพยายามจะสาวหมัดครับ เผาเวลาไปได้ประมาณสัก 4-5 วินาที ออกมาเริ่มกันใหม่ครับ เพชรโชคชัยบอกว่าไม่ต้องเข้าแล้วพี่แม่ แต่ว่าโชคนี่ครับเพชรโชคชัย ล็อกแขนครับแทงซ้าย นัวเนียพัวพันไปด้วยครับ พันมงคลต่อยไม่ถนัดครับ
มาก็ทำเอาแฟนๆนี่ลุกขึ้นเลยทีเดียวนะครับหมัดช่วง ต้นยก4นะครับโอ้โหต่อยล่วงเลยนะครับมาเพชรโชคชัยโดนเข้าไปนะครับ ขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนครับกับรายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับทุกวันพุธที่ราชดำเนินแห่งนี้นะครับแฮปปี้ชาบูนะครับชลบุรีนะครับ ชูชิพรีเมียมอิ่มอร่อยได้เลยนะครับกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดสูตรครอบจักรวาลนะครับยาเก๊กคู TK24 ครับฟุกบะหมี่เกี๊ยวคิงโปบ็อกซิ่งเพาะพาย ชูมือให้เพชรโชคชัย BS มวยไทยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ